ข้อมูลของผู้รับปลายทางนะคะ ที่ทางผู้ประกอบการเนี่ยต้องการส่งออกสินค้าไปนะคะ ค่ะในส่วนนี้นะคะก็จะมี ให้กรอกนะคะ เป็นข้อมูลนะคะเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ แล้วก็ สาขานะคะ ก็เป็นชื่อบริษัทนะคะก็ในส่วนของ ช่องไหนนะคะ ที่มีเครื่องหมายดอกจันนะคะ ก็แปลว่า บังคับนะคะให้กรอกค่ะแต่ว่าในส่วนของ ช่องไหนนะคะที่ไม่มี นะคะก็สามารถเว้นว่างไว้นั่นเองได้ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะทำการกรอกนะคะที่อยู่นะคะของ ผู้รับปลายทางนะคะลงไปค่ะ ก็จะทำการกรอกที่อยู่นะคะ ส่วน ในส่วนแขวงตำบลอำเภอนะคะ จังหวัดรหัสไปรษณีย์ตรงนี้นะคะ ก็สามารถ เว้นว่างไว้ได้ค่ะแต่ว่า เห็นว่าประเทศตรงนี้นะคะ ก็มีดอกจันไว้นะคะ ก็แสดงว่าต้องกรอกนะคะ ต่อไปนะคะก็ในส่วนของ OBCO นะคะ ก็ เหมือนในส่วนของ ที่อยู่นะคะของผู้ส่งออกนะคะ ก็คือถ้ากดเลือกไปนะคะก็จะมีช่องนะคะ ให้กรอกที่อยู่เพิ่มนะคะ ซึ่ง ถ้าต้องการให้แสดงเฉพาะชื่อบริษัทนะคะ ก็ในส่วนของข้อมูลที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกรอกลงไปนะคะ ก็ให้เว้นว่างไว้นะคะ